สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการติดฟิล์มกันรอย luxury Brandname นะครับ และวันนี้เรามาพบกับกำไล Hermes นะครับในรุ่น Click H ในรหัสรุ่น FI ศูนย์สองหนึ่งสี่ นะครับในรหัส Reference เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง F ศูนย์หนึ่งเก้า PM นะครับที่ลูกค้าส่งมาติดฟิล์มกันรอยกับทาง Modify Watch Company Limited นะครับ มาดูขั้นตอนการติดฟิล์มกำไล Hermes Click H ในรุ่นนี้กันนะครับ ซึ่งถ้าดูจากวัสดุนะครับกำไล Hermes รุ่นนี้นะครับจะเป็น Material แบบทองชุบนะครับ ก็คือเป็น Gold Plated แล้วก็ลงยานะครับ เป็นสีงาช้างนะครับ หรือ Enamel สีงาช้างนะครับ ที่ตรงกลางของชิ้นส่วนของกำไลนะครับ แล้วก็การติดฟิล์มเบื้องต้นนั้นจะต้องทำความสะอาดซะก่อน รวมถึงทำการลอกฟิล์มนะครับ ลอกฟิล์มเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็จะเริ่มด้วยขั้นตอนการติดฟิล์มในชิ้นส่วนที่มีขนาดใหญ่ก่อนนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนด้านหน้าของกำไลนะครับ ซึ่งจะมาเป็นชิ้นเดียวนะครับ ฟิล์มจะมาเป็น one piece หรือว่าชิ้นเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดฟิล์มอย่างประณีตนะครับ แล้วก็ต้องคอยระมัดระวังไม่ให้ฟิล์มนั้นย่นนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนที่เป็นแผ่นใหญ่ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เล็กมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาชิ้นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นการวางฟิล์มต้องวางอย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็ต้องติดฟิล์มด้วยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทาง Modify Watch นั้นจะมีช่างที่ติดฟิล์มกันรอยระดับมืออาชีพนะครับ ที่พร้อมติดฟิล์มกันรอยให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าเราติดฟิล์มด้วยช่างผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการติดฟิล์มกันรอยจากทาง Modify Watch Company Limited สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited นะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ หรือสามารถนำ Luxury Brandname ของท่านนะครับ มาติดฟิล์มถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไล Hermes กำไล Cartier หรือว่า Luxury Brandname ต่างๆนะครับ เช่นกระเป๋านะครับ เราก็รับติดด้วยเช่นกันนะครับ ก็สามารถนำมาติดฟิล์มและรอรับกลับบ้านภายในวันนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากฟิล์มไม่มีใน template นะครับ สามารถนำมาขึ้นแบบ ทรี ดี template ได้นะครับ รอรับประมาณ สองถึงสาม วันทำการนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ พร้อมกับบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ